Suzuki Way of Life.
สวัสดีค่ะ แอมค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิดีโอสาธิตการใช้งานรถยนต์ Suzuki Swift นะคะ วันนี้มาเป็นรุ่น GLX ค่ะ จุดเด่นของรุ่น GLX นะคะ จะอยู่ที่ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับองศาของไฟได้ค่ะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะคะ และกระจังหน้ารังผึ้งพร้อมเส้นสีแดงนะคะ สไตล์สปอร์ตค่ะ ล้อนะคะยังเป็นล้อแม็ก สิบหก นิ้วนะคะ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับการใช้งานรีโมทจากระยะไกลนะคะ ถ้าเรากดปลดล็อกที่รีโมทหนึ่งครั้งนะคะ ประตูจะเปิดเฉพาะฝั่งคนขับนะคะ หนึ่งบาน ถ้าต้องการเปิดให้หมดทั้ง ห้า บานเลยนะคะ ให้กด สอง ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ และถ้าต้องการล็อกรถก็คือกดล็อก หนึ่ง ครั้งนะคะ รถก็จะล็อกหมดทุกบานค่ะ ค่ะ และฟังก์ชันการเปิดประตูอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้งานแบบ Keyless Entry ค่ะ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมา เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ สามารถกดปุ่มที่ข้างประตูได้ค่ะ ซึ่งการใช้งานก็คือถ้ากดปุ่มที่ประตูหนึ่งครั้งนะคะ ประตูจะเปิดได้หนึ่งบาน คือบานที่เรากดนะคะ ส่วนถ้าต้องการเปิดให้หมดทั้งห้าบานนะคะ ให้กดสองครั้งค่ะ ถ้าล็อกนะคะ ก็กดล็อกอีกหนึ่งครั้ง ประตูก็จะล็อกหมดทุกบานค่ะ ซึ่งปุ่มแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สาม จุด ก็คือฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่ง และก็ด้านหลังค่ะ ค่ะ มาถึงภายในรถนะคะ ก็วิธีการปรับเบาะนะคะ เบาะจะสามารถปรับเลื่อนใกล้ไกลได้นะคะ โดยปรับที่ตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ โดยการโยกนะคะ โยกขึ้นโยกลงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเอนนะคะ ปรับเบาะเอนนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ มาถึงพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะสามารถปรับได้สี่ทิศทางเลยค่ะ วิธีการปรับก็คือดันล็อกตัวนี้ลงนะคะ ล็อกที่คอพวงมาลัย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราสามารถดันพวงมาลัยขึ้นลงนะคะ และเข้าออกได้ด้วยนะคะ ก็ปรับได้ตามความเหมาะสมของลูกค้าเลยค่ะ เมื่อเราปรับโอเคแล้วก็ดันตัวล็อกตัวนี้ขึ้นนะคะ ให้สุดแค่นั้นเองค่ะ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นการสตาร์ทแบบกดปุ่มนะคะ ซึ่งวิธีการสตาร์ทก็คือเราเหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ ค่ะ และที่พวงมาลัยนะคะ แกนด้านขวานะคะ จะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟนะคะ บิดข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟนะคะ ไฟหรี่ ไฟใหญ่นะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะคะ ไฟสูง และแกนด้านในนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับไฟตัดหมอกนะคะ การเปิดไฟไฟตัดหมอกก็คือต้องเปิดไฟก่อนทุกครั้งนะคะ ไฟตัดหมอกถึงจะเปิดติดนะคะ ก็สามารถหมุน เปิดปิดที่ปุ่มนี้ได้นะคะ ถ้าเราเปิดใช้งานอยู่นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ สีเขียวเป็นรูปไฟตัดหมอกขึ้นที่ หน้าปัดตรงนี้นะคะ และสำหรับแกนด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวควบคุมที่ปัดน้ำฝนนะคะ ซึ่งถ้าดันขึ้นลงนะคะ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะคะ มีระดับ ความแรงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แกนด้านในของของตัวก้านปัดน้ำฝนเนี่ยก็คือจะมีการปรับค่าให้หน่วงช้าเร็วย่อยเข้าไปได้อีกนะคะ ถ้าฉีดน้ำนะคะ ดันเข้าหาตัว ส่วนด้านหลังนะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังก็สามารถดันแกนด้านนอกนะคะขึ้นนะคะ ถ้าเป็นตัว อินตัวนี้นะคะ จะเป็นการปัดระดับที่หนึ่งนะคะ ส่วน on จะเป็นการปัดระดับที่สองนะคะ ถ้าต้องการฉีดน้ำนะคะ ก็ให้ดันขึ้นค้างไว้หรือดันลงค้างไว้ก็ได้นะคะ ส่วนแผงควบคุมใต้ปุ่ม Engine Start ด้านขวามือของผู้ขับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ ด้านขวามือสุดเลยนะคะ ที่หมุนได้แบบนี้จะเป็นตัว ปรับ องศาของไฟหน้านะคะ ก็เลือกได้ตามระดับที่ต้องการ ค่ะ ถัดมานะคะตัวสัญลักษณ์ A off อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน idling stop idling stop เนี่ยจะเป็นตัวดับเครื่องเองอัตโนมัติเมื่อรถติดไฟแดงนะคะ แล้วก็จะสตาร์ทขึ้นมาติดเองเมื่อเราออกตัวค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยคะทุกครั้งที่สตาร์ทรถติดเนี่ยเขาจะใช้งานโดยถูกเปิดใช้งานโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าต้องการปิดระบบนี้บางคนไม่ชอบนะคะรำคาญเนี่ยก็สามารถปิดได้โดยกดทุกครั้งที่สตาร์ทรถนะคะ กดหนึ่งครั้ง นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ A off ขึ้นที่หน้าปัดนะคะ นั่นหมายถึงว่าระบบนี้ถูกปิดการใช้งานค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ จะเป็นปุ่มที่มีสัญลักษณ์ตัวรถนะคะ แล้วมีคำว่า off ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว traction control system ค่ะ ระบบนี้จะช่วยให้ล้อทั้งสี่ล้อทำงาน balance กันค่ะ โดยปกติถ้าเราขับรถนะคะ เราก็ควรจะเปิดใช้งานระบบนี้ไว้นะคะ แต่ถ้าต้องการปิดระบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ โดยการกดปุ่มนี้แช่ค้างไว้ประมาณ ห้า วินะคะ ระบบก็จะถูกปิดลงค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ควรปิดระบบนี้ก็อย่างเช่น เราขับรถไปติดหล่มนะคะ และต้องการแรงที่ล้อใดล้อหนึ่งมากกว่าปกติ เราก็ควรปิดระบบนี้ไปค่ะ ค่ะ และมาถึง แผงด้านข้างประตูนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีตัว สวิตช์ควบคุมอยู่นะคะ ในส่วนของปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างค่ะ ถ้าเราต้องการปรับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายให้บิดมาที่ซ้ายสุดนะคะ แล้วโยกเหมือนจอยสติ๊กค่ะ ถ้าต้องการปรับขวาบิดขวาสุดนะคะแล้วโยกค่ะ ในส่วนของปุ่มล่างลงมานะคะ จะเป็นตัวพับกระจกไฟฟ้าค่ะ ถ้ากดลงไปนะคะก็กระจกก็จะพับเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถเปิดออกได้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่มีระบบพับ ออโต้นะคะ ก็คือลูกค้าต้องกดพับหรือกดเปิดเองทุกครั้งนะคะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกกระจกหน้าต่างค่ะ ถ้ากดปุ่มตัวนี้ไปแล้วนะคะ กระจกหน้าต่างฝั่งกระจกหน้าต่างทั้งหมดนะคะ จะถูกล็อกนะคะ จะไม่มีการจะไม่สามารถเปิดจากด้านอื่นๆได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Central Lock นะคะ ซึ่งตัวนี้จะไม่ได้ล็อกออโต้นะคะ ลูกค้าจะต้องกดล็อกและปลดล็อกเองนะคะ ค่ะ และถัดลงมานะคะ ปุ่มทั้งสี่ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นตัว ควบคุมตัวกระจกหน้าต่างนะคะ ซึ่งกระจกหน้าต่างฝั่งคนขับเนี่ยจะสามารถปรับลงออโต้ได้นะคะ โดยกดหนึ่งครั้งไม่ต้องกดค้างนะคะ กระจกหน้าต่างก็จะลงเองเลยนะคะ ส่วนถ้าการปรับขึ้นนะคะ ต้องกดค้างไว้ค่ะ ค่ะสำหรับที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ตรงเบาะนั่งที่พื้นฝั่งคนขับนะคะ ด้านขวามือริมประตูเลยนะคะ เวลาเราต้องการเปิดนะคะ ก็ดันขึ้นนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ น้ำมันเราสามารถเติม อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะยังไม่รองรับ อี แปดสิบห้า ค่ะ ในส่วนของตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ จะอยู่ขวามือนะคะ ใต้คอนโซลนะคะ เราใช้วิธีการดึงนะคะ ค่ะ ฝากระโปรงหน้าก็จะเปิดออกค่ะ และสำหรับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตัวนี้ นะคะ ก็มุมบนซ้ายมือนะคะ จะเป็นเวลานะคะ วิธีการเซตค่านาฬิกาของตัว GLX นะคะ เรากดปุ่ม ขวามือนะคะ ที่หน้าปัดนะคะ กดแช่ไว้ สาม วินะคะ อ่าพอกดแช่ปุ๊บเนี่ย หน้าจอเขาจะขึ้น setting mode มาให้นะคะ ในในโหมดนี้มันก็จะมีการตั้งค่าย่อยๆของตัวรถได้นะคะ หลายค่านะคะ ลูกค้าก็ลองเล่นดูได้ แต่ว่าค่าสำคัญจริงๆของเราที่เราจะตั้งกันบ่อยๆ ก็คือตัว clock setting นั่นเองนะคะ clock setting ก็จะเป็นตัวตั้งค่าเวลา เมื่อเราต้องการเข้าไปเมนูนี้นะคะ ก็กดปุ่มขวามือซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ adjust clock นะคะ ตัวนี้เมนูนี้เนี่ยจะสามารถตั้งเวลาได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ ตอนนี้แถบนะคะ สีขาวจะมาขึ้นอยู่ที่ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราต้องการปรับชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถบิดซ้ายขวาที่ปุ่มขวามือนะคะ เพื่อเพิ่มลดเวลาได้ นะคะ สมมติตอนนี้เป็นบ่ายสองนะคะ เราก็กด enter ลงไปที่ชั่วโมงนะคะ โอเคแล้ว มาปรับที่นาทีนะคะ ปรับที่นาทีก็เหมือนกันค่ะ บิดซ้ายขวาที่ปุ่มขวามือเหมือนกันนะคะ เมื่อนาทีโอเค เรากด enter ลงไปหนึ่งครั้ง นะคะ เสร็จแล้วเราก็กด back ออกไปนะคะ back ออกไป นะคะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอปกตินะคะ ในส่วนของมุมบนด้านขวามือนะคะ จะเป็นอุณหภูมิภายนอก นะคะ มุมล่างซ้ายนะคะ จะเป็นตำแหน่งเกียร์ และมุมด้านล่างขวาของจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตัวนี้จะบอกค่าเกี่ยวกับระยะทางค่ะ ในส่วนของบรรทัดบนตรงนี้นะคะ ที่มีตัว B อยู่นะคะ จะบอกเอ่อจะเป็นการวัดระยะทางทริปต่อทริปนะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถวัดได้สองทริป ก็คือทริป A และทริป B นะคะ สมมุติถ้าเราต้องการวัดระยะเนี่ย ก็ให้กดปุ่มซ้ายมือที่ ที่หน้าปัด นะคะ
กดได้เลย
ตัวนี้นะคะ ก็ จะบอกได้สองทริปนะคะ การวัดทริปก็อาจจะกดแช่ สมมติเราต้องการวัดค่าที่ทริป A เนี่ย กดแช่ทริป A ให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ปลายทางว่าวิ่งกี่กิโล ทริป B ก็เหมือนกันค่ะ สมมติเรากดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยให้ B เป็นเป็นตัววัด เราก็กดแช่ทริป B ให้เป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ไปดูค่าที่ปลายทางว่าระยะทางเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวเลขด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวระยะทางรวมที่วิ่งมาแล้วทั้งหมดนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่สามารถปรับแปลงค่าหรือปรับตั้งค่าเซตค่าให้เป็นศูนย์อะไรได้นะคะ จะเป็นระยะทางไมล์ที่เราวิ่งมาแล้วจริงๆทั้งหมดนะคะ ค่ะ และที่ตรงกลางของจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ พวกนี้จะบอกเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ แล้วก็เวลาที่ขับขี่ทั้งหมดนะคะ โดยการดูค่าเนี่ยเราใช้การกดที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือที่ปุ่ม Info นะคะ กดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จะก็จะดูค่าของหน้าจอได้นะคะ อ่ะ กดครั้งแรกนะคะ ที่หน้าจอก็จะขึ้นเป็นกราฟแบบนี้ จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์นะคะ กราฟก็จะวิ่งขึ้นลงนะคะ ตามความเร็วที่เราเหยียบจริงๆนะช่วงเวลานั้นนะคะ ส่วนถ้าเรากดไล่ Info ไปอีกนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นโหมด Average Fuel Economy นะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยต่อการขับขี่ที่ผ่านมาว่ากินน้ำมันไปกี่กิโลต่อลิตรนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโหมดที่ขึ้นว่า Range Range ตัวนี้จะเป็นการวัดค่าน้ำมันในถังนะคะ ว่าวิ่งได้อีกกี่กิโลค่ะ อันนี้ก็จะโชว์ที่น้ำมันในถังตอนนี้วิ่งได้อีก หกสิบแปด กิโลนะคะ อีกครั้งหนึ่งจะเป็น average speed นะคะ ตัวนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยความเร็วที่เราใช้นะคะ ต่อการขับขี่ที่ผ่านมาว่าเราใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ อันนี้เฉลี่ยแล้วเราใช้ความเร็ว สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น driving time driving time นะคะ ก็จะวัดค่าคือจะนับตั้งแต่ วินาทีแรกที่เราสตาร์ทรถเลยนะคะ ว่าเราสตาร์ทรถมาแล้วกี่นาที กี่วินาทีกี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าต้องการเซตค่าให้เป็นศูนย์นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม info ค้างไว้นะคะ อ่า จอก็จะเริ่มนับใหม่นะคะ นับ run run วินาที run run เวลาที่เราสตาร์ทให้ใหม่นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นโหมด Total Idling Stop Time นะคะ ตัวนี้ก็จะเขาจะนับเวลาที่เรา ที่ idling stop หมายถึงเครื่องยนต์ดับเองอัตโนมัติเนี่ย เราดับเองไปแล้วกี่นาทีกี่วินาทีอย่างนี้นะคะ เขาจะวัดให้ นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็จะบอก total idling fuel save นะคะ เขาก็จะบอกว่า เวลาที่เราดับเครื่องเองอัตโนมัติมาแล้วทั้งหมดเนี่ย ช่วยในการประหยัดน้ำมันได้กี่ กี่ลิตรนะคะ ตอนนี้ก็ วัดเป็นมิลลิลิตรอยู่นะคะ ยังไม่ถึงลิตรนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะวนมาที่หน้าจอดำๆนะคะ คือบางคนรำคาญลูกตาเวลาแบบมีตัวหนังสืออยู่ที่หน้าจอนะคะ ก็สามารถปิดมันได้ค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชันที่ด้านขวามือของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Cruise Control Cruise Control จะเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ นั่นหมายถึงว่าเวลาเราขับรถทางไกล ถ้าเราบางทีเราขี้เกียจเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถล็อกให้รถ คงความเร็วไว้ตามที่เรากำหนดได้ โดยเงื่อนไขของตัว Cruise Control เนี่ย ก็คือลูกค้าจะต้องขับที่ความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เมื่อความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ย อย่างเช่นเราสมมติเราต้องการล็อกค่าความเร็วไว้ที่ หกสิบ กิโลเมตรนะคะ เราก็กด ปุ่ม Cruise Control ตัวนี้นะคะ แล้วกดเซตลงหรือเซตขึ้นที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ รถคันนี้เขาก็จะ คงความเร็วให้เราที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง นะคะ หากเราต้องการจะเพิ่มหรือลดความเร็วนะคะ ก็ให้ใช้ control ที่พวงมาลัยตัวนี้นะคะ ดันขึ้นเพื่อเพิ่มความเร็วและดันลงเพื่อลดความเร็วได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้คันเร่งเลย นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเรามีรถตัดหน้านะคะ แล้วเราเหยียบเบรก ระบบก็จะตัดกลับมาที่ระบบ manual นะคะ ก็จะตัดระบบ Cruise Control ออกไปนะคะ และเมื่อเราต้องการปิดระบบ Cruise Control ไม่ใช้แล้วนะคะ ให้เรากด Cancel หนึ่งครั้ง และกดปิด Cruise อีกหนึ่งครั้ง เพื่อปิดเต็มระบบนะคะ ค่ะ และต่อไปที่คอนโซลด้านตรงกลางนะคะ ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินนะคะ ต่อไปถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวสถานะสัญญาณกันขโมยนะคะ ตัวกลมๆตรงนี้ เวลาเราล็อกรถเนี่ยจะมีไฟกระพริบ ไฟแดงๆกระพริบอยู่นะคะ ถือว่าปกตินะคะ ตัวนี้เมื่อมีไฟกระพริบนั่นหมายถึงว่าสถานะสัญญาณกันขโมยทำงานนะคะ ค่ะ และวิทยุของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ได้นะคะ โดยเปิดปิด ปิด เปิดปิดที่ปุ่มขวามือนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะจะสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะคะ โดยถ้ากดโหมดก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็สามารถเปิดบลูทูธที่ปุ่มตรงพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็สามารถรับวางโทรศัพท์ได้ค่ะ ตัวนี้เราสามารถพูด โทรศัพท์ออกลำโพงได้เลยนะคะ โดยไมค์เขาจะอยู่ตรง ด้านบนตรงไฟนะคะ ด้านขวามือตรงนี้ค่ะ และรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Air Auto นะคะ ซึ่งเวลาเปิด Air นะคะ ให้กดที่ ปุ่ม Auto ด้านขวามือนะคะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ เราสามารถดูฟังก์ชันต่างๆได้ที่ Display ที่ปุ่มตรงกลางนะคะ ในส่วนของปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ย สามารถปรับเพิ่มลดพัดลมได้นะคะ แล้วก็ด้านในปุ่มนี้นะคะ ปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวไล่ฝ้าที่กระจกด้านหน้า นะคะ จะไล่ด้วยระบบลมค่ะ เมื่อเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัว ไล่ฝ้าที่กระจกด้านหลังนะคะ จะไล่ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มโหมดตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเลือกทิศทางของลมนะคะ ต้องการให้เป่าหน้า เป่าหน้าเป่าเท้า เป่าเท้าอย่างเดียวนะคะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ ตามความต้องการนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเป็นตัวดึงอากาศภายนอกเข้ามา หรือให้อากาศหมุนเวียนภายใน ซึ่งสามารถดูที่สัญลักษณ์หน้าจอ display ได้นะคะ ถ้าดึงอากาศภายนอกเข้ามาก็จะเป็นลูกศรแบบนี้นะคะ ถ้าให้อากาศหมุนเวียนภายในลูกศรก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาที่ปุ่มนี้จะเป็นตัว off คือตัวปิดแอร์นะคะ เอ ซี จะเป็นน้ำยาแอร์นะคะ ก็คือต้องกดให้มีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่เสมอนะคะ แอร์ถึงจะเย็นนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวปรับ อุณหภูมิ นะคะ อุณหภูมิของรถ ถ้าเราต้องการจะให้รถเขาจำค่าอุณหภูมิที่เราเซตไว้ล่าสุดนะคะ ก็ สมมุติเราต้องการจะให้รถจำค่าที่ ยี่สิบสาม องศานะคะ เราก็กด auto ตรงกลางซ้ำไปหนึ่งครั้ง จะมีคำว่า auto ขึ้นตรงนี้นะคะ แสดงว่าเขาก็จะจำค่าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารที่ ยี่สิบสาม องศาอยู่ตลอดนะคะ เขาจะทำงานที่ ยี่สิบสาม อยู่ตลอดเลยค่ะ และด้านล่างลงมานะคะ จะเป็น ที่ชาร์จแบตนะคะ ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือตัวนี้นะคะ จะเป็น ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ที่เชื่อมต่อกับวิทยุของเราค่ะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ ที่ปุ่มขวามือของเกียร์เนี่ยจะมีโหมดสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ให้เรากดได้นะคะ ถ้าเราต้องการเร่งแซงให้กด หนึ่งครั้งนะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว S ขึ้นที่หน้าจอนะคะ หลักการทำงานของระบบนี้ก็คือเขาจะลากรอบให้ค้างอยู่สูงนะคะ เพื่อให้เราเร่งแซงได้ดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าไม่ต้องการใช้งานระบบนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดปิดอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดใช้งานค้างไว้อาจจะมีการกินน้ำมันที่มากขึ้นค่ะ ค่ะ และสำหรับการปลดเกียร์ว่างหรือการจอดรถซ้อนคันนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เข้าเกียร์ P นะคะ และดับเครื่องก่อนนะคะ เมื่อดับเครื่องแล้วนะคะ ให้เอามือซ้ายกด shift lock นะคะ จะมีปุ่ม shift lock อยู่ที่ฐานด้านซ้ายของเกียร์นะคะ และเอามือขวาบีบเกียร์ด้านหน้านะคะ และ ดันลงมาที่ N นะคะ จำไว้ว่าสองกึกนะคะ อันนี้ก็คือรถจะสามารถเข็นได้นะคะ เมื่อเราจอดรถซ้อนคันนะคะ และเมื่อเราต้องการสตาร์ทรถให้ดันกลับไปที่ P ก่อนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่อยเหยียบเบรกสตาร์ทรถค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และที่ด้านข้างประตูฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้จะมีความเหมาะสมของค่าของลมยางนะคะ ที่เหมาะสมสำหรับรถเรานะคะ ตามค่าจากโรงงานมาให้ดูนะคะ ซึ่งถ้ารถคันนี้คนนั่งน้อยนะคะ ประมาณสามคนเนี่ย ก็ให้เติมหน้า สามสิบหก หลัง สามสิบสอง นะคะ แต่ถ้าคนนั่งเยอะก็คือ ห้า คนขึ้นไปบวกสัมภาระด้วยประมาณนี้นะคะ ก็จะให้เติมหน้า สามสิบหก หลัง สี่สิบเอ็ด นะคะ และสำหรับด้านประตูหลังนะคะ ตรงนี้ ที่เปิดประตูนะคะ จะซ่อนอยู่บริเวณหน้าต่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะมีในส่วนของล็อกเด็กด้วยนะคะ ล็อกเด็กก็คือถ้าเราดันล็อกมาที่ฝั่งขวานะคะ อันนี้นะคะ ประตูเนี่ยจะไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะคะ จะเปิดได้เฉพาะด้านนอกนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยเมื่อมีเด็กนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าต้องการกลับไปใช้งานในระบบปกติก็แค่ดันกลับแค่นั้นเองค่ะ และที่ด้านหลังนะคะ เมื่อเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอกับห้องเก็บสัมภาระของรถนะคะ ตัวนี้เบาะนั่งนะคะ เราสามารถพับลงได้นะคะ โดยที่เราจะดัน สวิตช์ตรงนี้นะคะ ดันไปข้างหน้าแล้วก็พับเบาะลงนะคะ แล้วก็ตัวชั้นวางตรงนี้ก็จะสามารถถอดออกได้นะคะ ก็แค่ยกขึ้นแล้วก็ ดันไปข้างหน้านิดนึงนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะถอดออกได้ค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะมีช่องเก็บอุปกรณ์นะคะ ข้างขวา นะคะ เมื่อเปิดออกมา ตรงนี้จะเป็นแม่แรง แม่แรงตัวรถอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เบ้าโช้คไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะคะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อเปิดแผ่นตัวนี้ออกมานะคะ เราก็จะเจอกับ ชุดปะยางนะคะ และสเปรย์อุดรอยรั่วนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่เติมลมยางนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสเปรย์อุดรอยรั่วนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ในกรณีที่ยางแบน นะคะ สามารถใช้ตัวนี้เติมลมได้นะคะ โดย เอาสายชาร์จตัวนี้นะคะ จะมีหัวชาร์จตัวนี้เสียบไปกับที่ชาร์จแบตนะคะ ที่คอนโซลกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาจุกสีทองๆตัวนี้ เสียบไปกับล้อนะคะ แล้วก็กดปั๊มลมนะคะ ตรงนี้ดูความดันลมตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมี ค่าบอกอยู่นะคะ เราก็เติมให้ถึงจุดที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้าเติมเสร็จก็ปิด นะคะ แค่นี้เอง ส่วนถ้ากรณียางรั่วยางรั่วเนี่ย เราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เพิ่มขั้นตอนก็คือเอาตัวนี้ กระป๋องสเปรย์อุดรอยรั่วตัวนี้เสียบลงไปในช่องนี้นะคะ และใช้ จุกจากตัวกระป๋องแทนจากตัวเครื่องนะคะ เสียบไปกับล้อ เมื่อเราเสียบไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีน้ำยาสีขาวๆนะคะ เป็นสเปรย์อุดรอยรั่วนะคะ เข้าไปอุดรอยรั่วเลยนะคะ แล้วก็ให้ใช้โดยคิดว่าเอาอยู่เลยนะคะ อุดให้มันชัวร์ไปเลยนะคะ เพราะว่าสเปรย์ตัวนี้ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ เพราะเวลาโดนอากาศปุ๊บเขาจะแข็งตัวหมดเลยนะคะ เมื่อเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาจะดึงสเปรย์ตัวนี้ออกนะคะ ให้กดปุ่มสีแดงๆตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงกระป๋องออกนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห่วงลากจูงนะคะ แล้วก็บล็อกแม่แรงนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ และต่อมานะคะที่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เมื่อเปิดขึ้นมานะคะปุ๊บเราก็จะเจอ ที่ค้ำฝากระโปรงนะคะ จะอยู่ติดกับฝากระโปรงเลยนะคะ ดันลงมานะคะ แล้วก็ เสียบลงไปตรงข้างๆตัวเบ้าโช้คนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เลขถังของตัวรถนะคะ จะอยู่มุมซ้ายนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือเลขถังของตัวรถนะคะ และที่เห็นฝาสีเทานะคะ ก็จะเป็นน้ำมันเบรกค่ะ ฝาสีเหลืองตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะ เป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องค่ะ ฝาสีฟ้าตรงนี้นะคะ จะเป็น น้ำเช็ดกระจกนะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าหรือน้ำสบู่ให้เต็มได้เลยนะคะ ฝาสีเขียวตัวนี้นะคะ จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะคะ ฝาสีแดงตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ค่ะ และฝาสีส้มด้านในนี้นะคะ จะเป็นน้ำมันเกียร์ค่ะ พวกนี้ก็คือแอมชี้จุดให้ดูนะคะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลไปค่ะ ลูกค้าคอยเติมแค่น้ำเปล่าหรือน้ำสบู่อย่างเดียวสำหรับเช็ดกระจกก็พอค่ะ ในส่วนของของเหลวอื่นๆเนี่ยเวลาเอารถเข้าเช็คตามระยะแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางเราจัดการให้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมาถึงการปิดฝากระโปรงที่ถูกต้องนะคะ ก็แนะนำให้ใช้วิธีการปล่อยลงนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ อย่าใช้วิธีการกดนะคะ เพราะว่าถ้ากดไปบางทีมันอาจจะทำให้ฝากระโปรงผิดรูปได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคลิปวิดีโอสาธิตรถยนต์ Suzuki Swift รุ่น จี แอล เอ็กซ์ ถึงแม้สถานการณ์ตอนนี้จะดีขึ้น แต่แอมก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะ อย่าลืมใส่แมส ล้างมือ และดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามแอมในคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าจะมารีวิวรถยนต์รุ่นไหน หรือถ้าท่านผู้ชมทุกท่านต้องการให้แอมรีวิวรถรุ่นไหนของ Suzuki สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ